ฟังเดืออมผมมาลินเบิ่นเบิ่นฟังเดืออมผมมาลินวินเบิ่นบ้านนักลูกนางเดินคือจังเทพตอนลาตอนลานางป่าดวงลงคิวเอ้ยคิวก็จังว่าคิวขาดโคงขาดโคงละกันโคงขั้นสอนหากตาสีงอนงอนหากตาสีงอนงอนมาคืออัปสรป่ามาคือเทวดาบุญบริบุญทุนเลดลูกเหตุเพียงละงามเพียงดังทองบาดเจิดยังยังก็เป็นยอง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 ละหูของคุณสวยนิ้วมืองามคือสวยละมาต่อยเข้าเต็มมาเนียมอยู่สิ่งละดิ่งดูยามยางพี่หมอแคนอยู่กลางสาวพนางอยู่สายอยู่สายทนอายอยู่ขวา เอายาว ฟอนพี่น้องฟอน นี่แหละเพิ่นมาสุขอยู่เทิงเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่เทิงเมืองคนกินเหล้าเมาแล้วกับฟอนเพิ่นว่าสุราเหล้ากินเมาแล้วห้องมวนกินบ่โหบ่ห้องมันเสียแป้งผู้เพิ่นขายเพิ่นว่าผู้ยิ่งตายผู้ชายตายเด็กน้อยตายผู้เฒ่าตายบ่เสียดายสำเหล่าเหียลูกกับผัวอยู่บ้านกินขี่สร้างแม่มัน เย้เจ้า ว่าเป็นเก๊กเรามาอยู่เมืองไทยแล้วมาจากเมืองจริงเรามาอยู่เมืองไทยเป็นเก๊กเรามาอยู่เมืองไทยเรามาจากเมืองจริงเรามาอยู่เมืองไทยเนื้อปีกว่ากะกิ่งไล่เนื้อไก่ว่ากะกิ่งลีลูกซิ่งว่ากะกิ่งได้ลาบปีกว่ากะกิ่งดีแต่ไม่มีว่าอยู่ไม่ไล่ ว่าเป็นเก๊กเรามาอยู่เมืองไทยเรามาจากเมืองจริงเรามาอยู่เมืองไทยเป็นเก๊กเรามาอยู่เมืองไทยเรามาจากเมืองจริงเรามาอยู่เมืองไทยเนื้อปีกว่ากะกิ่งไล่เนื้อไก่ว่าก็กิ่งลีลูกซิ่งว่าก็กิ่งไล่ลาบหมูว่าแกกิ่งดีแต่ไม่มีสีดากก็ได้
โอ้ยบักเก็กเข่า
เนี่ย
บัดตอนแรกคือว่าบ่มีหีอยู่บ่ได้บัดนี้บ่มีหีแล้วจังได๋มาฉีมาฉีดากบัดที่นี่
โอ้ยบอก
จะแม่นเว้าไปทัว
กับเว้ยกับเว้าตัวผู้สาวหน้าตาดกระเทยหน้าตาดกระเทยอุบลราชธานีมิตรภูมิงามๆเนาะ
เออ
ว่าหันใส่สูทแดนเซอร์มาเต้นแข่งแดนเซอร์ข่อยไปใส่เบิร์ดระบุ
เมียเจ้าเตี่ย
เอ้ยเมียหน่อยข่อยนี่เรา
โอ้ยเมียน้อยเจ้า
เอ้ยซุ่มผู้สาวซุ่มผมท้องๆนี่เมียหน่อยข่อยเบิร์ด
โอ้
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออ
ให้คอยซอยก็ได้ลำบอบซอยคือกิดปนบ่มีผักเนาะแม่เนาะตั้งแต่โคตรขาหักสี่กันกันยังเดา
สอยโหลดไอ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
สอยโหลด
ซอยซอยแม่ฟังซอย เพิ่นว่านกแต่แต่บินความปลายเกียร์ นกแต่แต่บินความปลายเกียร์ บ้าเบียร์หน้าตาลสีหวานคือเบียร์อุดรมาเนาะ
โอ้ มาสอยอยู่สอยกินแต่วันที่เนี่ย
อะ
ว่าสอยอยู่สอยกินแท้
บ่ธรรมดาเด้อ เออคอยซอยอีกก็ได้ตัว
สอยโหลด
ซอยซอยแล้วพี่น้องฟังซอย
โอ้
ซอยซอยแล้วพี่น้องฟังซอย
อ้า
นกแต่แต่บินความปลายตาล
เออ
นกแต่แต่บินความปลายตาล ไผได้ผัวหัวล้านบ่อึดแต่แต่มองจูบ
เออาเออากับนกแต่แต่นกแต่แต่พี่น้องหน้าตานี่เพิ่นเป็นคนทันสมัยเพิ่นเบิ้งเพจเพิ่นเบิ้งเฟซบุ๊กเพิ่นเบิ้งยูทูบเพิ่นเบิ้งตอกตอก
เอียงตอกตอก
ติ๊กตอกกันละ
โอ้ย
เพิ่นทันสมัยเจ้าสีมานกแต่แต่นกแต่แต่อหย่าง
โอ้ว่าอยู่นี่เสียคอยสอยท่านสมัยสอยแบบเอาใจวัยรุ่นผู้สาวสำนัก
สอยแบบวัยรุ่นถอยแบบทันไหมทันไหมอ่ะพี่
เอามาอาจารย์เราตีไปแบบเล็บโยกันแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย
โยโย ยักขมาตียักขมาตี ยืนอยู่พุ่นตีแล้วมาเห็นหีหมอลำ โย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  สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยสอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยสอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยโยสอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยสอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยเงินขายเขาไม่ได้ใส่พ่อปีเงินขายอ้อยไม่ได้ใส่พ่อปีเงินขายมันไม่ได้ใส่พ่อปีเงินขายหน้าไม่ได้ใส่พ่อปีเงินขายเงี้ยนไม่ได้ใส่พ่อปีเงินขายหีได้ขี่รถวีโก้
นี่ล่ะเขาว่าหีคำหีคุณ
โอ้ยมันดีปะนะเดี๋ยวนี้
ได้ขี่รถวีโก้กะย้อนหีนี่ล่ะพี่
โอ้ย
มีเงินใส่สมือนี่กะย้อนหีนี่ล่ะ
เออ
บ่เห็นตีเขาแต่ง3 4 5 ล้านน่ะกะย้อนหีนี่ตัว จังสันเขาสิบอกว่ามีหีติดตัวมันมีรถทัวร์10 คันตีเขาว่า แมนบ่พี่
คือว่าเอาคักเอาแน่แทน
ว่าเอาอีหลีนั่นแหละ
อ้างแต่ว่าเจ้าของมีหีว่าจังใดก็ได้ตีขอบคุณครับผมอาจารย์เอาจังสีได้บ่
กะที่หนึ่งอ่ะ เอาจังไหน
เจ้าว่าจังใดก่อ
มีหีติดตัวเหมือนมีรถทัวร์10 คัน
มีหีติดตัวเหมือนมีรถทัวร์10 คัน
ใส่แล้ว
เอาจังสี่เด้อ
จังไหน
ไปรับมืออื่นนี่อย่าขี่รถไปน้ำมูเด้อ
เอาให้ค่อยขี้หยังสัน
ขี่หีเจ้าของไป
โอ้ย มันเป็นคำเปรียบเปย
เปรียบกับเปรียบโพดเปรียบโพดเปรียบกระดอกกระเดียเจ้าเปรียบได้คอยกับเปรียบได้คือกัน
เจ้าสิเปรียบอีหยัง
เฮ้ยเจ้าว่ามีหีติดตัวเหมือนมีรถทัวร์10 คันแม่นบ่
ใส่แล้ว
คอยกับมีคือกันภาษาหีติดตัว
อะไร
คอยมีหำติดตัวคือกันละเว้ย
อ่ะ
มีหำติดตัว มีหำติดตัวเหมือนมีปั๊มน้ำมัน10 ปั๊ม
ทำไม
ลองมึงดูรถทัวร์มันที่มาเปิดน้ำมันมันที่บอกเขาปั๊มมันที่ไปใส่
โอ้ไปเติมไปเติม เอา
เจ้าเฮ็ดหยัง
รถทัวร์น้ำมันเบิด เอาคือว่าเป็นปั๊ม
โอ้ ย
คือว่าเป็นปั๊มฉันก็คอยกับเป็นรถทัวร์เนาะมาเติมน้ำมันแล้ว
โอ้ยมันมาเม็ดจังสัน
ไม่ยังสัน
คอยเปรียบเทียบสู้ฟังซื่อๆคือจังเป็นหีกับโค้ยมันกับของธรรมดาสี่กันจับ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 
เปรียบเทียบซื่อๆ โอ๊ย ไม่กูกงโดนเดี๋ยวนักดนตรีได้เห็นตุ่มบอกหอยขั้นอยู่ด่า โอ้ นี่แหละเนาะปากหมอลำเนาะ
เอ้ย
ปากหอยปากปูปากหาเงินก็อยู่นี่
ปากหาอยู่หากินกันอยู่นี่
ปากหาอยู่หากิน
ปากหาฉี่กันอยู่นี่
ว้า เจ้าก็เสียมักฉี่คักเนาะ
อ่ะ โอ้ยเจ้ามุจักติปัจจัยสี่
อีหยังปัจจัยสี่
กินขี่สี่นอน
อ๋อแต่ว่าของข่อยบ่มีวะ
อ่ะ
ข่อยมีแต่จ้า กินกับนอนนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอน
<laughs> รับหลายๆมือละสามงานพุ่น
รับมือละชี้งาน
เออ
มันน่ะ
พอดีละ
เป็นหยัง
พอดีละ
เดี๋ยวจังน้อยก็สบายแล้ว
โอ้สบายนี่รวยบอกครับเฮ้ยหยัง
บ่ ตาย
เอา
มือละ3-4 งานมือละ3-4 งานพี่น้องบางคนโอ้ยอ่อนซ่อนไม่ปัสลีอ่อนซ่อนลูกกูสิตายไปยังเลย
สั่งความไว้เด้อ
ยัง
ขั้นจิตตายก็ขอได้เด้อ
ขอหยัง
โกดังกับรถสิบล้อ
เอาไปโหลดซ้ำมาพันเบิดงวดอยู่ หัวก็ออกมา เอาช่วงนี้อ่านอวยมาตั้งไม่ปัสลีนะคะฝากตอนพี่น้องลำสู่อีบออีเมเฮาฟังสะก่อนจักหน่อยบ่เอาหลายดอกน้องแม่น้องเอาจักหน่อยๆนะคะลำสู่อีบออีเมเฮาฟังบัดจีว่าโอ้ยอีไม่พัสลีมันมีแต่ลองเพลงแหกปากลองเพลงที่มันลองมันลำเป็นบอ มันเว้ามันว่าเป็นบอมันก็มีแต่ตะลองแท้บัดจีว่าน้องแม่น้อง ใส่ขอเสียงคนหีเขียวหน่อย บัดได้แท้มันคนหีเขี้ยวมาคนหีเขี้ยวหน่อย นี่แหละเขาเอิ่นว่าคนมักมวนน่ะ นั่งอยู่นี่บ่มีผู้ใดอยู่หอด150 ปีจากคนอันใดมีความสุขพี่น้องก็เอาไปอันใดดีพี่น้องก็เอาไปอันใดบ่ดีก็ส่งกลับขึ้นมาหาทีมงานนะคะ10 นิ้วไม่พัชรีนะคะขอกราบขอไหวไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตนาทีแห่งนี้ลงมานะคะกราบไปยังท่านผู้นำสุผู้สุคนสุกรรมสุฝ่ายนะคะที่มาเปิดการเปิดงานนะคะให้ทางทีมงานลูกหลานได้ทำการแสดงนะคะขอบพระคุณไปยังทีมงานเจ้าหน้าที่ผู้รักษาการสางานมามอบความสงบสุขนะคะมาดูแลการแรงงานนะคะมาเบิงพอเบิงแม่เบิงพีเบิงน้องในคำขึ้นนี่10 นิ้วไม่พัชรีหน่อยๆกราบลงแถบตักอีพออีแม่สุผู้สุคนสุกรรมสุฝ่ายพี่น้องอำเภอนาตาลพี่น้องอุบลราชธานีค่ะฝากเป็นลูกเป็นหลานอีกจักคนหนึ่งเนี่ยเด้อแม่เด้อแน่เด้อพ่อเด้อ คำเบาใด กิริยาผู้สุภาพกราบขออภัยพี่น้องไว้น้ำแน่มองให้เป็นศิลปะมองให้เป็นการแสดงมองให้เป็นการ entertain ด้านหน้าเวทีมอบความม่วนความซื่นด้านหน้าเวทีให้พี่ให้น้องในคำขึ้นนี่นี่แหละเขาบอกว่าบ่เว้ากับบ่ได้หัวบ่เอาผัวกับบ่ได้ฉี่เป็นของธรรมดาอ่านไว้มาตั้งไปสดไม่พัสลีลำสุยพออีเมเฮาฟังในยกแหลกแหกหมานกันแล้วกันค่ะ โอละนอ แล้วล่ะจังว่าสาธุสาธุสาธุขุดพระตานังธรรมรตานังสังฆรตานังยังแก้วสามประการ อันตรายอย่าได้มีมาผ่านมันเอ่ยมันอย่าได้มีมาผจญขอให้คุณทั้งสาม คือพูดทั้งธรรมังและสังฆังจงมาปกมาบังจงมากังมาเหลี่ยมหมอลำ ไว้ นี่ล่ะเขาบอกว่า10 ปีจังเห็นหน้า5 ปีจังเห็นทรงนอแม่นอมีดงเสือกะจังได้เขามีบุญบานเจ้าหมอลำไม่พัสลีกะจังได้มาลำขอกราบเรียนทุกท่านทุกท่านที่เขาลกบุญประสบเห็นกันได้งวนงานวันจอขอสวัสดีด้วยทุกคนเด้อหน่อยใหญ่ทุกว้าว มาเปลี่ยนสุดไว้แต่พญาอันเนี่ย
คอยใส่ซ่อนไว้
ตีเอามาจากสุดเมื่อเนี่ย
ขาบรวมอยู่ในรถ10 ล้อกับประมาณ42สุด
เจ้าเป็นเบาคือหมอลำวงนี่แข่งกันตัดตะสุดประเหตุอีหยัง ตัดตะสุดมาอวดกันอยู่พี่น้อง โอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่กินเลยจ้ะนี่ผู้เบาทางเมืองอุดรธานีคุณอำหน่อยโรจนั่นฝากตอนอีพ่ออีแม่เฮานะคะตอนนี้จบปริญญาตรีกำลังต่อปริญญาโทแต่ว่าเอาหำมาตากหมอกย้อนว่ามักลองมักล่ำเจ้าจบใกล้สิจบปริญญาโทไป
จบสิจบปีนี้แหละครับผม
ข่อยกระโทคือกันข่อยกระโท
เจ้ากะเรียกปริญญาโทนี่บ่
แมน
โทจังไหน
โทเบิดมือเบิดคำ แต่เจ้า6 โมงประชุมกันตั้งแต่เช้าๆโทรมาเลยผู้ใหญ่บ้านกำนั้น โทรมาหาทุกข่อยเบิดมือเบิดคำมาได้นอนเลย
ใครว่าจะไม่ได้จบปริญญาโทดอก
จบยัง
จบปริญญาลับ
<laughs> โอ้ไม่ได้โทรหาเบิ่นโอ้จีบผู้เบาตั้งอุดรธานีมาเป็นเขยพี่น้องอุบลจัก หน่อยก่อนนะ ละองค์ตรงเอ้ยหำอายองค์ตรง ละองค์ตรงเอ้ยหำอายองค์ตรง รอขึ้นดงลงทงบอกเคยพ่อเคยเห็น รอแต่ย้ำกลางเว้นกลางคืนแห่งรอ รอได้พอหรือเมพางัง อยากคู่จักจังทำว่ามีแฟนเร็วไป เป็นบุญหัวของไม่ได้ลำไส้คนดีมีหรือยังน้องเมียเฟียคนคนซอยทำงาน บ้าน โอ้ยละน้อง อาจารย์เอื้อสีเติงเติงไอ้ยี่พอยี่แม่ก่อนใส่ลำก่อนประยุกต์ลูกสาวหล่าไม่พัสลีฝากเป็นก่อนหลองก่อนลำใส่กับตาหมากอีแม่ด้านหน้าเวทีไปใส่มาใส่ก็ได้คิดฮอดลูกฮอดหลานบว่าสิเป็นหมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม ใหม่พัชรีไชยเลิศอย่าลืมขึ้นฮอดคิดถึงได้ยีแม่เด้อ เฮ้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  ฟังเอาสานิสถาสักทีฟังเอาสานิสถาสักทีคือมือนี่เป็นมือทำบุญเด้อลูกสาวลงทุนเป็นเงินหลายบาทแล้วก็ได้เด้อละแม่นประกาศเราบ้านเราเมืองด้วยนิสัยหูเฮืองปีชาปาโมดปาธนาเด้อละแม่นจะโพดขี้วัดขี้ไอหรือพยาโอ้ยพยันตรายต่างๆปาธนาทุกอย่างทุกอย่างขี้เกียจจะไล่จังได้มีน้ำใจสินท่านออกจากหมอลำหมอแค้นพัฒนาเมืองแม่นบ่ได้ว่าสถานที่จากหมอแค้นหมอปีหมอปีหมอลองหมอลำบริวารประจำศาสตร์ในศาสนาสำหรับโตเด้อละแม่นผู้ข้า คนทุกอุกใจขอให้ได้ขึ้นไปในระพานนำเพิ่นด้วยเด้อพ่อเด้อแม่ด้วยคาถาย่อเยินมาสืบมาซองแล้วมีปลาสาทองหอปากลังใหญ่ฉันบ่ได้ไปยังไงยังอีก100 ปีเพราะว่าฉันลำดีคนฟังบ่เปิดฟังยามใดมีแต่เสียงแจ๊ะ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  ยา นี่แหละเขาบอกว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคนกินเหล้าแล้วก็ฟอด สุราเหล้ากาน้อย สุราเรากินเมาแล้วก็มวนกินบ่โหบ่ห้องมันเสียแก่ผู้เพิ่นขาย ขออนุญาตมาจับโทรศัพท์เด้อผู้บ่าวเด้อ จ้าทายขึ้นมาได้เลยค่ะ เซลฟี่มาเลยจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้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  อ้าวฮานี่ฮานี่ฟังเสียงหยังฟังเสียงยาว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 ละวายยาวละวายยาวเด้อไอเด้อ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  เอาหานี่เอาหยังเอาบอกฮัลลูกไผ่น้องคือมาสวยทะละนางมางามทะละน้องแต่ละน้องละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสำอางเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาป้าผิวขาวๆสูงเงาลาตาโทปะมาไปตาอ่อนซองสั่งบ่เห็นตั้งแต่ยังเราเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสำอางเอาใดบอแล้วนะเอามาเนาะมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะมาไปขึ้นรถไปย่อย่ออย่าไปขึ้นรถไปไล่ไปไล่ไปเราจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนละมานอกภาษาไปบางกอกพี่ไปปากจำเด้อไปน้ำปีบัวน้องไปน้ำปีบัวละน้องสิบ่ให้สมองพี่สิพาไปเที่ยวข้างน้องคนเดียวพาไปใส่กันเลยในใจอายแม่นแน่นอนเอานั่นละนานาวันนา ละนานาวันนาสิขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้หักจริงแท้
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
สอยรถได้
เฮาที่ตายบัดบ่ายของขวาว่าเป็นหัวไก่ตีอาทิตย์นี้ตีดีๆนะลูกพ่อ
ว้าย มันต้องเป็นหัวไก่ตีท่านน่ะ
หัวยังสั่น
หัวค่อยเสียบ
โอ้ย
เอาฮานี่เอาหยังเอาบอกทะลุไผ่น้องคือมาสวยทะละนางงามทะละน้องทะละน้องละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสักอาเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาป่าผิวขาวๆสูงยาวอ่ะตาตาโทปะไม่ตาอ่อนซองสังบ่เห็นแต่ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอาเอาได้บ่แล้วนะเอามาเนาะมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะไปขึ้นรถไปย่อย่อพี่จะไปขึ้นรถไปไล่ไปไล่ไปเราจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนละบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปปากจำเด้อไปน้ำปีบัวละน้องไปน้ำปีบัวละน้องสิว่าให้สมองพี่จะพาไปเที่ยวข้างน้องคนเดียวพาไปใส่กันได้ในใจอายแม่นแน่นอนเรานั่นละนานาวันนา ละนานาวันนาสิขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้หักจริงแท้ มาไปสิพาไปมาเลย
หูไปมาเล
ไปหาขายโรตี
มาเลเซียไปขายโรตี
แม่นแล้ว
อีนี่คือมาขายมุงละอีนี่
อีนี่ไม่ได้มาขายมุงอีนี่มาหาขายโรตี
เอาขายมุงก็ดีสะนอนสามคนก็ได้สี่คนก็ดี
มุงอีนี่นอนสี่คนมาได้
โอ้สี่คนไม่ได้
นอนได้สามคน
โอ้นอนสามคนก็ได้ขายโรตี
แต่มาที่มาขายโรตีนะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ มาซื้อโรตีกันที่นี่นะจ๊ะนะจ๊ะ เฮ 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 ซื้อโรตีไหมจ้านายจ๋า ซื้อไหมจ้านายจ๋าโอ้ซื้อแล้วมีคนซื้อแล้ว เฮ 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 โอ้ เอ้ย ไปอยู่มาเลยไปขายโรตี มันขายพอดีเลยขายไปนำได้เงินได้คำกระยอนหาเนี่ยกระยอนตีกระยอนหานี่ละ ไอ้เอ้ย
เป็นยังไงล่ะ
ไปหาขายโรตีพอดีปะนะ
มันบ่ลุงบ่เรื่องเด็ดนี่ล่ะ
มันบ่ลงเลยก็เลยเปลี่ยนอาชีพ
มันบ่พอสิได้จักหน่อยเนี่ยบ่
มัน ขายได้มือละ 300แม่นแล้ว
ขายได้มื้อละ 300ก็เลยเปลี่ยนอาชีพไหม
เปลี่ยนอาชีพ
ไปเฮ็ดหยังมาเนี่ย
มานอนเบิงเพดาน
เอานอนเบิ่งเพดานก็เป็น
นอนเบิงเพดานก็ซื้อทั้งมีแหงทั้งได้เงิน เฮ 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 ไปอยู่มาเลยไปขายโรตี มันขายพอดีเลยขายไปนำได้เงินได้ครับกระยอนหาเนี่ยกระยอนตีนี่ละกระยอนหานี่ละคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะมีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มีหีนะคะ แต่หีบอยนะคะอาญา ถึงไม่สวยไม่งามก็ตามเธอ แต่ก็เกิดจากใจใช่มูสา
แทนแทน
ถึงไม่สวยไม่งามให้ตามมา
แทนแทน
ขอเพียงว่าหีใหญ่เท่านั้นเอง
ใหญ่จะโตเตี่ยอายุจักปีแล้วตกมา
ฝาก 17 ปีค่ะ
ฮะ
17 ปี
มีบัตรประชาชนไหม
โอ้ยอย่ามาตรวจบัตรต่อผู้ใดสิเอามานำเนาะ
โอ้ตัว17 ปี ใหญ่ปานนี้ มีหมอยไป
โกนเบิดแล้ว โกนเบิดแล้วไอ้
กวนเบิดแล้วเตี่ย
เออ
โอ้บ่ธรรมดาเตี่ย
จ้า
มาเมื่อนี้เอาอย่างมาฝากตอนพี่ตอนน้องเพื่อนเนี่ย
มีลำก่อนประยุกต์แล้ว
ลำก่อนแล้ว
จากน้อยก็สีลำสิ่งลำเงา
จอกนายรับสิ่งลำยาว
คอนเสิร์ตก็มีให้พี่น้องเบิง
คอนเสิร์ตว่าได้ตีกับมีพี่น้องเบิ้ง
ลำเลืองก็เป็นเด้
ลำเลืองกับเป็น
แมน
โอ้ยนอกจากลำเลืองอีมีบทเพลงเพื่อชีวิตบ่
มีผลงานเพลงเพื่อชีวิตมาฝากตอนพี่น้องน้ำค่ะ
ปาดขอฟังปูพงศิษฐ์ได้บ่
บ่แมน
เอาขันเจ้าบ่ลองปูพงศิษฐ์ก็ต้องเป็นเสกโลโซ
บ่แมนจ้ะ
เอาขันบ่แม่นเสกโลโซก็ต้องเป็นแอดคาราบาวพี่น้องเอ้ย
บ่แมนไอ้บ่แมนบ่แมน
ฮะ
บ่แมน
บ่แม่นเสกโลโซบ่แม่นปูพงศิษฐ์แม่นแอดคาราบาวไม่ยังสั่น
สิริพรอำไพพงษ์
โอ้ย
เฮ้ย บักน้อยๆผู้ใดบอกมึงขึ้นมาแต่เล่นทั้งเวที ฮะมันน่าแม่นหมองเด็กน้อยเล่นได้นี่ ไปทำไม โอ้
ลูกผู้ใด
ลูกคอยนี่ละ
เนี่ย ขันมาแมนเสกโลโซศิริวัฒน์ลำไพพงศ์ศิริวัฒน์ลำไพพงศ์เพิ่นบ่ร้องเพลงหมอลำเพิ่นร้องเพลงเพิ่นร้องเพลงหมอลำเพิ่นบ่ได้ร้องเพลงเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตแล้วใดแล้ว
เพื่อชีวิตสุมีเขี้ยวอยู่หน้าห้านนี่ดิ
เพลงอีหยัง
มักผัว